ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านการจะทำอะไรมันก็ต้องคิดเนาะคิดก่อนทำแต่บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องคิดทุกเรื่องนะ เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องคิดนะถ้าเราไปคิดทุกเรื่องมันก็เจอแต่ความทุกข์นะเราต้องรู้ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องคิดก็ไม่ต้องเอามาคิดนะรู้จักตั้งด่านสกัดความคิดนะรู้จักว่าโอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธุลีเรื่องมลทินเรื่องผงต่างๆที่มันเป็นฝุ่นธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมันปล่อยมันไปสกัดมันตั้งแต่ต้นนะแล้วถ้าเกิดยังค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 ิดอยู่แล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะอาตมาก็แนะนำนะให้โยมไปหาเรื่องนะหาเรื่องใครไม่ใช่หาเรื่องคิด เรื่องคิดเรื่องไหนดีเรื่องคิดที่น่าสนใจแล้วกันในเมื่อมันอยากจะคิดนักก็ให้มันคิดเรื่องที่น่าสนใจหาเรื่องที่มันเป็นสาระใส่ใจเข้าไว้นะหรือหาเรื่องที่เย็นใจหาฟังธรรมะก็ได้ถ้าโยมเบื่อฟังธรรมะโยมก็ไปหาดูสารคดีก็ได้อะไรที่มันเสริมความรู้อะไรที่มันเสริมความคิดที่ดีอะนะ พัฒนาชีวิตที่ดีไปหามานะและสุดท้ายก็คือคิดมาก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 ไปแล้วรู้จักปล่อยผ่านความคิดฝึกการปล่อยผ่านความคิดที่ดีนั้นฝึกจากการได้เดินจงกรม พากายพาใจได้เดินจงกรมพากายพาใจได้นั่งสมาธิเรารู้จักควบคุมความคิดได้ดียิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นมันก็ตามใจไปอยู่อย่างนั้นรู้จักที่จะฝึกควบคุมรู้จักการเดินจงกรมการนั่งสมาธิแล้วเราจะผ่อนคลาย แล้วเราจะไม่ค่อยเครียดเพราะเรารู้จักควบคุมความคิดรู้จักเข้าใจในสิ่งที่คิดว่าเรากำลังจะคิดอะไร รู้จักว่าเรากำลังจะทำอะไรแล้วก็เลือกสรรได้อย่างดีกับชีวิตของเรา ชีวิตสูงสุดมันก็คืนสู่สามัญนั่นแหละเราจะไปหลงยึดติดกับสิ่งที่มันเป็นความโกรธความเครียดแค้นความไม่พอใจมันไม่จำเป็น สิ่งที่มันจำเป็นที่สุดคือเราจะต้องรักษาใจกับชีวิตกายใจเราไว้ให้ดีที่สุด จะทำอย่างไรล่ะมีธรรมนำใจนั่นเองและรู้จักคิดอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องคิดก็ไม่ต้องคิดปล่อยผ่านมันไปแต่พุทโธแนะนำให้คิดนะทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร